สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาผ่าทุเรียนที่ได้จากตลาดนัดนะคะ ทุเรียนตลาดนัดมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นลูกที่ซื้อเมื่อวาน อ่า เมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย มันยังไม่ไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เช็คเนื้อแล้วเขาบอกว่ายังไม่ได้ แต่ทุกคนดูนะคะ เนื้อคือแบบสีแบบเหลืองมากนะคะ เดี๋ยวจะยก เนี่ยค่ะ สีเหลืองมาก ดูด้วยตาเปล่าสีเหลืองมากนะคะ เปลือกค่อนข้างหนา อันนี้วิธีการดูหนามนะคะ มีคนถามมาว่าการดูหนามนี้เป็นยังไง หนามลักษณะเนี้ยถ้ามันป้านๆอย่างเงี้ยค่ะ เปลือกเขาจะหนาแน่นอนค่ะ เปลือกหนานะคะ แต่ถ้าเป็นหนามที่แบบฐานฐานเนี่ยเล็กปลายแหลม แล้วก็เจดีย์เหมือนต่ำกว่านี้เปลือกก็จะคือบางนะคะ อันนั้นคือวิธีการดูหนามนะคะ ถ้าไม่อยากได้ทุเรียนเปลือกหนาก็ให้เลือกแบบหนามเล็กๆนะคะ แต่อันนี้รุ่นนี้ก็คือมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ก็ก็ให้เลือกแบบลูกที่ดีที่สุดมานะคะ นี่นะคะ ลูกทุเรียนใต้นะคะ นครศรีธรรมราช ลูกเขาจะไม่สวยนะคะ เนี่ย มีราดำด้วยนะคะ ลูกนี้ ดูลักษณะลูก เป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย กลิ่นเขาแบบอ่อนๆเลยค่ะ กลิ่นอ่อน แล้วเวลานี้นะคะ จะบอกว่าเวลานี้คือสี่ทุ่มนะคะ ผ่าทุเรียนลูกนี้ ตอนแรกว่าจะเอาไว้พรุ่งนี้ แต่ว่ามันอยู่ยิ่งดึกกลิ่นก็ยิ่งออก กลิ่นออกทนไม่ได้ค่ะ ต้องผ่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ให้เขา อันนี้คือแบบไม่ได้แยกไม่ได้อะไรเลยนะคะ คือด้วยมีดนี้ล้วนๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สู้กันแบบด้วยมีดเล่มจิ๋วว่าวันนี้คือหวังว่ามือจะปลอดภัยดีนะคะ อย่าหาทำนะคะ ถ้าบ้านใครแบบมีมีดมีดที่ยาวกว่านี้ก็ลองนะคะ แต่ว่ามีดลักษณะจะต้องเป็นมีดมีดปอกผลไม้นะคะ เขาถึงจะแข็งแข็งแล้วแบบปอกได้ ถ้าไม่ใช่มีดปอกทุเรียนโดยตรงนะคะ อันนี้ก็คือแบบเหมาะที่สุดแล้วค่ะ ที่บ้านนี่มีมีดอยู่เล่มเดียวเล่มนี้ละค่ะ ปอกทุกสิ่งอย่าง มาดูกันนะคะนี่ค่ะ ดูนะคะ เนี่ย เริ่มได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แบ่งค่ะ อย่าทำไมพลังมือ ดูนะคะ เนี่ยจะได้ไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ไหว ไม่ไหวค่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม อืมดูค่ะ ดู โอ้โห แกนเขาแบบ ยังสดอยู่ จะสุกไหมหนอ มาดูนะคะ ต้องรีบผ่าค่ะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งสั่งทุเรียน เอ่อ ที่เว็บไซต์มาเดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ ลูกนี้ต้องรีบผ่า อันนี้คือครึ่งหนึ่งเลยนะคะเนี่ยพูใหญ่ๆพูนี้ไม่ไม่ผ่านะคะพูนี้ไว้พรุ่งนี้ พูนี้ไว้พรุ่งนี้ค่ะนี่ใหญ่โตมโหฬาร อันนี้คือ มาดูพูนี้ค่ะ นี่พูนี้ก่อน ดูนะคะ เม่นน้อยค่ะ แม่แม่เม่นแม่เม่นเดี๋ยวค่อยผ่าค่ะนี่ค่ะ ผ่าเม่นน้อยก่อน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ อันนี้คือพูแรกที่เราจะ แยกดูนี่ค่ะ อืม สวยมากเลยค่ะเนื้อเขาสวยมากเลยไม่ผิดหวังเลือกเก่งจริงๆนะเนี่ย ชมตัวเองนะคะเลือกเก่งมาก บอกเลย เนี่ยค่ะ ดูเนื้อแกนของเขานะคะเนี่ยค่ะตรงเนี้ย ถ้าถ้าแกะมาแล้วแบบปุยเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบปุยแบบฟูฟูยังไง ทุเรียนดีแน่นอนค่ะแล้วขณะที่แกะออกมาเนี่ยนะคะ ความหอมของเปลือกนี่แบบหอมอ่อนๆหอมมันๆ อือหือ บอกเลยว่า เนื้อคุณภาพแน่นอนค่ะลูกนี้พูที่เหลือพรุ่งนี้นี่คือแบบเนี่ยพูนี้ที่เหลือข้างหลังเนี่ย พรุ่งนี้นี่แบบอลังการแน่นอนเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันค่ะ ดูนะคะ ออกแล้วค่ะ ดูนะคะเนี่ย พยายามให้เห็นมือน้อยที่สุด นี่นะคะ ดูค่ะ เนี่ยโอ้โห ดูนะคะ เป็นไงคะ สุดยอด เหลืองอร่าม สวยๆเลยค่ะ เนี่ยคือผลของการที่แบบตั้งใจเลือกนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่เลือกเก่งจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ โอ้โห แบบเนื้อแบบพอดีกินมากเลยนะคะ วันนี้ดูค่ะ โอ้โห ดูสิคะ โอ้โห ต้องว้าวเลยนะคะเนี้ย เนื้อสวยมากเลย กลิ่น กลิ่นเขาแบบหอมมากๆ หอมแบบ หอมแบบมันๆ หอมอ่อนๆนะคะ กินกันให้ดูเลยค่ะ นี่นะคะ ภูมิใจในการเลือกของตัวเองมากค่ะ อื้อหือ อร่อยมากเวอร์ค่ะ อื้อหือ อร่อยมากค่ะ เม็ดเล็ก ดูเม็ดค่ะ เม็ดเล็ก เนื้อไก่ฉีก ละมุนมากค่ะ ดูค่ะเนี่ย เนื้อพอดีมาก เราจะทำยังไงกับ กับอันเนี้ยให้เนื้อพอดีวันนี้ ก็คือจะต้องแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้เลย ยัดใส่ใส่ทั้งเปลือก แล้วพรุ่งนี้แกะรับรองเนื้อเหมือนเดิม โอ้โห ดูค่ะ ณ เวลานี้คือ สี่ทุ่มนะคะ กินทุเรียน แกะทุเรียนกินตอนสี่ทุ่มนะคะ อร่อยมากค่ะ เม็ดต่อไปค่ะ อืม วันนี้คือโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ลูกแรกที่ซื้อจากร้านนี้ วันแรกที่เขามาขายเลย โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมื่อวานไปซื้อโลละหนึ่งร้อยแปดสิบ อร่อยจริงๆค่ะ หืม ดูเม็ดเขาค่ะ เม็ดเล็กมาก หืม อร่อยสุดๆเลยค่ะ ทุเรียนนครศรีธรรมราช หอม รสชาติและกลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆค่ะ มัน หวานมัน หวานมากกว่ามันนะคะ หวาน หวานจัดอยู่อ่ะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งความมัน หอมด้วย เป็นเนื้อครีมมี่ไก่ฉีกครบรสเลยค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ย ปลายหนามเขาแหลมเนี่ย ถึงเปลือกจะเขียวคือเขาแก่จัดนะคะ เนี่ย ปลายหด หดแหลมเลยนะคะ เนี่ยเนี่ย ดูจากตรงนี้ค่ะ เวลาเลือกทุเรียน แข็งปากเลย แสดงว่าเนื้อข้างในเขาก็แข็งแรงด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครึ่งลูก เมื่อวานนี่อร่อยมากค่ะ เนี่ย วันถัดมานี่คือแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้แบบนี้เลย นะคะ ทั้งลูกแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะ จิ๋ว ผ่ากันด้วยมีดจิ๋วนะคะ ของเราตรงนี้มีไหมเนื้อ ดูนะคะ ไม่รู้ถูกต้องเดี๋ยวเล็งให้ดี เพราะว่าภูเขาใหญ่มาก ภูเขาใหญ่มากค่ะ เนื้อของเมื่อวานนี่แบบ อื้อหือ ดีมากๆค่ะ ดีจนโอ้โห บรรยาย แล้วบรรยายอีกว่า อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ได้กินเลยค่ะ ดี ดีทั้งเนื้อ ดีทั้งกลิ่น นะคะ ดีทั้งรสชาติ ดีทั้งราคา เนี่ยค่ะ ดูนะคะเนี่ย อันนี้คือทุเรียน ภูเมื่อวาน แต่ว่าเปลือกเขาจะหนานะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เปลือกหนา คือจริงๆ ทุเรียนเปลือกหนานี่เนื้อเขาจะแข็งแรง นะคะ ยิ่งถ้าเป็นลูกทุเรียนดีนี่ถือว่าแบบยิ่งดีค่ะ น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ว้าว นี่เลยนะคะ อืม ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอพลิกก็ไม่ถนัด เอาใหม่ อื้อหือ โอ้โห ดูนะคะ คือแบบ ดูนะคะเนี่ย ข้างนอกจอเนื้อเหลืองมากนะคะ ดูเปลือกเขาค่ะ ขาวจั๊วะเลย ทุเรียนดีนะคะ ดูค่ะ นี่ เนื้อชิดเปลือกนะคะ เนื้อชิดเปลือกเลย มาดูกันค่ะ ฟินมากค่ะ โอ้โห ดูค่ะ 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 อื้อหือ เต็มมือ เต็มมือเลยนะคะ เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาผ่าให้ตรงร่องกันค่ะ ดูเนื้อเขาเนี่ยค่ะ จากตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันค่ะ นี่นะคะ หมุนช้าๆให้ดูเลยค่ะ เต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน กดลงไปนี่คือแบบ จมเลยนะคะ จมมีดเลย ดูนะคะ ดูค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เม็ด ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่อยากจะบอก คือดีมากเลยค่ะ ซูมๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไล่ดูเลยค่ะ ทุเรียน หนึ่งลูกมีแค่สองภูแค่นั้นค่ะ มีแต่ภูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อร่อยมากเลยนะคะ ลูกเนี้ยดูค่ะ เต็มมือล้นมือเลย ไม่รู้จะให้พูดว่ายังไงนะคะ หนู ล้นมือ ใหญ่มากค่ะ แล้วเม็ดเขาเนี่ยมันแผลบเลยนะคะเนี่ย กลิ่นเขาหอมมากค่ะ หอมแบบหอมวิเศษมากอะ หอมดีอะค่ะ หอมดี หอมเย็น หอมละมุน หอมสุดๆค่ะ นี่แหละค่ะ ทุเรียนใต้นะคะ ทุเรียนนครศรีธรรมราชจากตลาดนัด ดีค่ะ เลือกให้ดี เลือกให้ดีก็จะได้เนื้อดีๆเลยค่ะ ดูค่ะ ปาด ขอถ่ายรูปหน่อย สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากอะ ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆอ่ะ ยอมรับเลยว่าตัวเองแบบเลือกเก่งค่ะ เลือกเก่งมากๆ เป็นคนชอบกินทุเรียนมากนะคะ ชอบแล้วก็แบบ จะศึกษา และเก็บรายละเอียด เนื้อทุเรียนดีๆ คือดูละเอียดมากค่ะ ยันหนาม ยันเปลือก ยันแกน ยันเม็ด ยันแหล่งที่มา อร่อยมากๆค่ะเนี่ย เวลาสี่ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ ไม่เหลือค่ะ หมดแน่ๆ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นทุเรียนภูเขาไฟ สั่งออนไลน์มานะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นยังไงค่ะ ขอบคุณค่ะ